สวัสดีท่านผู้ใจรู้ทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ จากกรณีทรัมป์เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของอเมริกา เดิมที่อเมริกาดูเป็นประเทศที่แบ่งปันมีแต่ให้ทำไมตอนนี้อเมริกาดูเปลี่ยนไปดูเหมือนว่าจะให้น้อยลง หรืออาจจะไม่ได้ให้ในบางอย่าง แต่จริงๆแล้วมันเป็นแผน หรือแม้แต่เพื่อนบ้าน อเมริกากับแคนาดาจริงๆคือเพื่อนซี้กันอย่างสุดๆ แคนาดาน่าจะเป็นเพื่อนซี้อันดับหนึ่งหรือไม่ก็อันดับต้นๆของสหรัฐทำไมอยู่ๆสหรัฐไปเล่นงานแคนาดา ไปเล่นงานเม็กซิโก เม็กซิโกไม่เท่าไหร่แต่แคนาดาเนี่ยน่าสนใจ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันเป็นแผนของทรัมป์จริงๆมันมีแผนมากกว่านี้ จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหากับแคนาดาอะไรเลย แต่มันเป็นแผนการอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันคือแผนการอะไร และในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันมีสัญญาณมาก่อนหน้าแล้ว ไม่ใช่เพราะทรัมป์แต่ย้อนกลับไปก่อนหน้าเพราะการเปลี่ยนแปลงของโลกของปาเลสไตน์ ที่ผมสังเกตเห็นก็คือปาเลสไตน์เนี่ยแหละที่ไปบุกอิสราเอลที่เราเห็นนะแล้วก็ไปจับตัวประกันที่เป็นชาวต่างชาตินั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลายประเทศทั่วโลกเริ่มมีแนวคิดขวา เริ่มมีแนวคิดอนุรักษ์นิยมมากขึ้น เราจะเห็นได้จากหลายประเทศทั่วโลกที่พรรคขวาจัด ฝ่ายขวาจัดหรือแม้แต่กลางค่อนไปทางขวาเนี่ยได้รับเสียงมากขึ้น อย่างตัวอย่างที่ชัดๆก็คือสหรัฐ ทรัมป์เนี่ยได้รับเสียงอย่างถล่มทลาย ชนะแบบไม่ใช่เฉียดฉิวนิดเดียวนะ ชนะแบบมหาศาล หรือแม้แต่รัฐสภายุโรป มาที่ยุโรปเนี่ยรัฐสภายุโรปที่มีการเลือกตั้งจะเห็นว่า พรรคที่ค่อนไปทางขวาได้รับเสียงอันดับหนึ่งแล้วก็พรรคขวาจัดอีกก็ได้รับเสียงที่เพิ่มขึ้น ส่วนพรรคที่ออกไปทางซ้าย กลางค่อนซ้ายหรือออกไปทางซ้ายเนี่ยได้รับเสียงที่ลดลงอย่างมาก สะท้อนถึงความคิดคน แม้แต่เนเธอร์แลนด์เนี่ย PVV พรรคที่ขวาจัดเนี่ยได้รับเสียงอันดับหนึ่งหรือฝรั่งเศสในการเลือกตั้งรอบแรกเพราะฝรั่งเศสมีการเลือกตั้ง2รอบ รอบแรกก็คือเลือกว่าใครชนะ แล้วถ้าคนที่ถึงเกณฑ์ ก็จะได้รับการเลือกตั้งครั้งถัดไป คนที่ไม่ถึงเกณฑ์ก็ตกทิ้งแล้วค่อยมาเลือกตั้งต่อ2รอบ ฝรั่งเศสนี่รอบแรกเนี่ยขวาจัดชนะ แต่รอบ2โอเคมาครงชนะ มาครงก็ออกแนวกลางกลางซ้ายนิดๆจากทั้งสหรัฐจากทั้งรัฐสภายุโรปจากทั้งฝรั่งเศสจากทั้งเนเธอร์แลนด์จะเห็นได้ชัดว่าคนเนี่ยเริ่มมีแนวคิดเปลี่ยนไปเพราะส่วนตัวผมมองว่าเพราะปาเลสไตน์เพราะปาเลสไตน์เนี่ยบุกแล้วก็ไปจับตัวประกันเขาแล้วก็ไปเรียกร้องสิทธิ์คือเรียกร้องสิทธิ์ในประเทศเขาในปาเลสไตน์อิสราเอลเนี่ยคนไม่ว่าแต่มันดันไปเรียกร้องสิทธิ์ในยุโรปไปเดินขบวนไปทำไม่พอใจไปก่อความวุ่นวายปิดถนนเนี่ยคนไม่พอใจคนในยุโรปไม่พอใจมากถ้าเราไปดูใน Twitter คนที่เขาพิมพ์ต่อว่ากันเนี่ย หนัก จนอังกฤษไม่พอใจด้วยความเป็นฝรั่งเขาก็ต้องแบบเสรีต้องเท่าเทียมอะไรทรงๆนั้นทำให้จับคนอังกฤษเองคนอังกฤษที่ไปวิจารณ์คนที่เชียร์ปาเลสไตน์เนี่ยก็จะโดนจับไปโดนคดีเพราะเขาก็มองว่ามันคือการสร้างความเกลียดชังนั่นแหละไปว่าเขาได้ยังไง กลายเป็นว่าจับคนกันเองซึ่งคนกันเองก็เดือดพอโดนจับก็เดือดเข้าไปใหญ่ว่าอ้าวแล้วทีพวกนั้นล่ะพวกปาเลสไตน์มาก่อความเดือดร้อนปาเลสไตน์เนี่ย ก็สร้างความวุ่นวาย นั่นคืออย่างแรกนะพวกปาเลสไตน์เนี่ยมาสร้างความวุ่นวายแล้วก็ใช้คำที่ดูถูกเหยียดหยามเหมือนกันเหยียดหยามชาวยิวอย่างหนักแล้วก็ไม่พอใจคนที่ไปห้ามเขา พวกนี้ก็เหมือนกันทำให้สุดท้ายรัฐบาลอังกฤษ ก็ต้อง ออกมาเผยแพร่ว่าเฮ้ยเรามีนะเรามีจับคนพวกนี้พวกที่เชียร์ปาเลสไตน์เรามีจับแล้วเนี่ยแหละทำให้คนก็ไม่พอใจพวกที่เชียร์ปาเลสไตน์เพราะสุดท้ายแล้วคุณมาสร้างความเดือดร้อนนั่นคืออย่างแรกสร้างความเดือดร้อนอย่างที่สอง หลายหลายประเทศในตะวันออกกลางก็อพยพเข้ามายุโรปอพยพเข้ามาอังกฤษมาเยอรมนีมาฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่พอใจเขาก็ไม่ชอบเพราะต้องมาใช้งบประมาณเขาต้องมาใช้ร่วมกับเขา เดิมทีเสรีถ้ามีความเสรีนิยมออกไปทางซ้ายหน่อยก็โอเคถือว่าเท่าเทียมให้คุณเข้ามาได้แต่คุณเข้ามาแล้วมันเกิดปัญหาทำให้เขารู้สึกว่าคุกคามชีวิตเขาก่อความวุ่นวายแล้วก็มามีคดีข่มขืนอะไรก็ตามพวกเนี้ยไม่มีคุณภาพเป็นบุคลากรที่ไม่มีคุณภาพรับเข้ามาทำไม ในยุโรปหลายๆประเทศต่อต้านมาก แต่รัฐบาลก็รู้สึกไม่โอเคว่ามันไม่ควรไปว่าเขาอะไรทรงๆนั้นเนี่ยแหละมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาถาโถมสะสมกันมาเรื่อยๆ คนในยุโรปไม่พอใจสะท้อนผ่านการเลือกตั้งเห็นไหมรัฐสภายุโรปฝ่ายขวาก็ชนะได้เสียงมากสุดแล้วพวกที่อพยพเข้าไปในยุโรปอพยพเข้าไปในสหรัฐเนี่ยที่เป็นตะวันออกกลางที่เชียร์ปาเลสไตน์ที่อ้างศาสนาเนี่ย ก็ไปสังหารชาวยิวที่ไม่ได้ทำอะไรผิดมันมีข่าวออกมาแล้วตอนนั้นช่วงแรกๆที่บุกปาเลสไตน์บุกอิสราเอลเนี่ยช่วงแรกเห็นไหมมันไปสังหารชาวยิวในสหรัฐ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาอยู่บ้านของเขาดีๆแต่แค่เห็นว่าเป็นชาวยิวก็เลยบุกสังหารเขา ตำรวจสหรัฐก็จับไปแล้วแหละแต่นี่แหละหลายอย่างเห็นไหมสะท้อนว่าให้อพยพไปอพยพเข้าไปเสร็จสร้างความเดือดร้อนก่อความวุ่นวายไม่สร้างประโยชน์อะไรเลยเอาแต่ตัวเองอะทำเพื่อตัวเองแล้วก็ไปใช้คำสอนผิดๆที่ผมเคยเล่าแล้วคำสอนเขาเป็นยังไงคำสอนเขาก็คือว่าสอนให้พลีชีพนะถ้ามีพระเจ้าสั่งมาคุณไปพลีชีพแล้วพอคุณจากโลกนี้ไปเนี่ยคุณจะไปขึ้นสวรรค์ขึ้นไปสวรรค์ก็จะมีผู้หญิง70กว่าคน80กว่าคนรายล้อมคุณแล้วดูเขาจะภูมิใจมากกับความแบบเหมือนบ้าผู้หญิงอะไรแบบนั้น ทั้งที่ความเป็นผู้หญิงความเป็นเพศมันกำหนดขึ้นในโลกมนุษย์ทุกคนเข้าใจแบบนี้แล้วก็เข้าใจว่าแบบนี้สามารถใช้กับทุกอย่าง จริงๆแล้วถ้าไม่เป็นแบบนี้ถ้าเราตายไปแล้วมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบความคิดหนึ่ง เราอาจจะมีสัมผัส7สัมผัส8สัมผัสทุกวันนี้เรามี5สัมผัสก็คือตาก็คือ1จมูกคือ2ดมกลิ่น3คือลิ้นลิ้มรส4คือหูหูฟัง5ก็คือจับ5สัมผัสบางคนอาจจะมี sixth sense อะไรก็ตามแต่เพราะธรรมชาติกำหนดให้เราเป็นแบบนี้ตามร่างกายตามชีววิทยาของเราแต่เมื่อเราตายไปแล้วเราอาจจะไปอีกรูปแบบกฎเกณฑ์หนึ่งก็ได้แต่เนี่ยแหละพวกนี้ก็ไปเชื่ออะไรแบบนี้ก็เอากฎเกณฑ์นี้ไปสร้างแล้วก็เชื่อเลยแล้วก็ไปพลีชีพตัวเองพูดแค่นี้ก็เชื่อเราถึงได้เห็นไงว่าเขาพลีชีพกันเป็นว่าเล่นคนอะไรอยากไปพลีชีพเพราะว่าเขาโดนสอนมาแบบนี้นี่แหละพวกนี้รวมกันเนี่ยทำให้ในยุโรปเขาไม่พอใจคนกลุ่มนี้ไม่อยากรับคนกลุ่มนี้เข้ามาแล้วเพราะไม่มีคุณภาพก่อความวุ่นวายในสหรัฐเห็นไหมก็ไม่โอเคเหมือนกันขับไล่ในสหรัฐจะไม่ใช่ตะวันออกกลางจะเน้นขับไล่คนที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นพวกอเมริกาใต้ลาตินอเมริกาเนี่ยพวกนี้เข้าในสหรัฐเยอะแล้วก็ไปก่อคดีทรัมป์ก็มีเปิดเผยให้ทำเนียบขาวเนี่ยเปิดเผยข้อมูลว่า คนที่ฉันจับเนี่ย มันคือพวกก่อคดีอาชญากรรมพวกข่มขืนพวกคุกคามทางเพศทั้งนั้นเผยมาให้ดูแล้วก็จับส่งกลับประเทศนี่ยังดีนะสหรัฐเนี่ยส่งกลับประเทศฟรีนะเที่ยวบินสหรัฐเที่ยวบินกองทัพสหรัฐเนี่ยขึ้นฟรี ไม่งั้นคุณทำงานเสร็จคุณก็ต้องนั่งเครื่องบินกลับก็เหนื่อยหรือเดินทางกลับแบบลำบากอันนี้ก็ส่งกลับไปถึงที่ซึ่งส่งกลับไปทางเม็กซิโกส่งกลับไปทางโคลอมเบียที่เป็นข่าวนะที่ดังๆแต่โคลอมเบียดันไม่ยอมรับตอนแรกที่ส่งกลับโคลอมเบียเนี่ยโคลอมเบียบอกว่าไม่ได้ มาส่งกลับได้ยังไงทั้งที่คนประเทศตัวเองแท้ๆแต่โคลอมเบียอ้างเพราะถ้าไม่รับมันจะดูไม่ดีว่าอ้าวคนประเทศตัวเองแต่ไม่รับโคลอมเบียก็อ้างว่าเพราะว่าสหรัฐเนี่ยจับเขามัดมือมัดเท้า ใส่พวกโซ่อะร่ามโซ่ไว้มันละเมิดสิทธิความเป็นคน คุณต้องส่งกลับมาในสภาพปกติสิ อะไรประมาณนั้นซึ่งมันเป็นข้ออ้างแน่นอนวิญญูชนพื้นฐานก็เข้าใจว่าถ้าเขามัดมือมัดแขนมาคุณก็ให้เขาลงจอดแล้วก็รีบถอดเขาถอดกุญแจมือเขาออกมาแล้วก็ให้เขาเข้าประเทศตัวคุณเองไงก็จบแล้วนี่แล้วคุณจะไปรอให้เขามัดนานทำไมเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ห่วงเขา แปลว่านั่นแหละมันเป็นข้ออ้างเพื่อไม่ให้ส่งกลับประเทศสุดท้ายทรัมป์ก็เลยบอกว่าถ้ายังไม่ยอมรับคนของตัวเองเนี่ยฉันก็จะขึ้นภาษี 25% คุยไปคุยมาโอเคยอมสุดท้ายก็ยอมก็เลยให้เข้าประเทศให้ลงจอดได้ไม่งั้นสหรัฐก็จะลำบากบินไปถึงที่จากสหรัฐบินมาถึงโคลอมเบียเนี่ยไกลมากนะใช้เวลาน่าจะประมาณ 8-9 ชั่วโมงได้เพราะข้ามทะเลถ้าเป็นเม็กซิโกก็จะง่ายเพราะว่าอยู่ทางใต้สหรัฐก็อาจจะขับรถมาก็ได้หรืออาจจะเครื่องบินที่บินได้แป๊บเดียวไม่ได้นานมากส่งกลับได้ ประมาณนั้นสุดท้ายก็ยอมนั่นแหละโคลอมเบียสุดท้ายก็ยอมให้กลับไม่งั้นจะโดนขึ้นภาษี 25 หลังจากนั้นก็ขึ้นภาษีเป็น 50 ทุกคนทุกประเทศต้องง้อสหรัฐทั้งนั้นเพราะสหรัฐเป็นประเทศที่บริโภคเยอะมาก จ่ายเงินให้ทุกประเทศทั่วโลกเยอะมากแล้วก็ขาดดุลให้หลายประเทศทั่วโลกเยอะมากเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสรุปแล้วใครจะชนะเกมนี้ จริงๆแล้วสหรัฐถือว่าอยู่เหนือกว่าทุกประเทศมากเพราะเขาให้เงินทุกประเทศเขาช่วยเหลือฟรีก็มีแล้วก็เป็นทั้งการบริโภคแล้วก็ เงินเขาใหญ่ของก็แพงอยู่แล้วการที่เราเอาของราคาเท่ากับของเราไปขายเขาเราสามารถขายแพงขึ้นได้ ขายแพงขึ้นได้กำไรเยอะขึ้นเราก็ยังมีสิทธิเรื่องความช่วยเหลือเรื่องภาษีไม่พยายามจะก๊อปปี้เลียนแบบคุณไม่เหมือนจีนนะจีนเวลาคุณมีอะไรดีๆก๊อปปี้เลียนแบบแม้แต่ล่าสุด AI อะไรเขาทำได้ก็เลียนแบบเขาแล้วก็อ้างว่าทำได้ดีกว่าไม่มีดีกว่ากิ๊กก๊อกทั้งนั้นคุณภาพต่ำดูรถจีนสิฮะรถจีนคุณภาพต่ำกิ๊กก๊อกมากใช้ไปเดี๋ยวมือจับประตูหลุดเดี๋ยวจอดับเดี๋ยวขับไม่ได้ออกจากศูนย์ไม่นานก็ดับอะไรเงี้ยคุณภาพจีนแต่ถ้าคนที่โอเคอยากใช้ก็ใช้ไปแต่เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งมาอธิบายเรื่อง AI เรื่อง DeepSeek ของจีนน่ะมันดีจริงหรือว่ามันก็รัฐบาลจีนอยู่เบื้องหลังส่วนตัวผมว่ารัฐบาลจีนอยู่เบื้องหลังเช่นกันยังมีอีกเรื่องนึงที่อาจจะทำให้คนเนี่ยเลือกฝ่ายขวามากขึ้นลดความเป็นซ้ายลง ก็คือเรื่องอีมานเคลีฟอันนั้นดังมากผมเคยเล่าไปแล้วอีมานเคลีฟที่ไปแข่งโอลิมปิกไปแข่งกับผู้หญิงแล้วก็ชนะผู้หญิงแทบจะทั้งหมดส่วนใหญ่คือชนะ ทั้งที่อีมานเนี่ยทุกคนมองว่าเป็นคนส่วนใหญ่แหละคนส่วนใหญ่คนภายนอกมองว่าคือผู้ชายแต่โอลิมปิกบอกว่าคือผู้หญิงเพราะฮอร์โมนนู่นนี่นั่นตรวจแล้วแต่ไม่ได้ไปดูว่าดั้งเดิมคืออะไรเขาไม่ได้สนเขาสนแค่ว่าตรวจนู่นตรวจนี่แล้วฮอร์โมนมันได้ก็พอทั้งที่ผู้ชายสามารถไปกินฮอร์โมนให้เป็นแบบนั้นได้ ผู้หญิงเสียเปรียบนะณตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงที่แข่งกับอีมานเคลิฟแล้วแพ้ก็เสียใจก็ออกจะเห็นถึงการแสดงออกทางเวทีว่ามันไม่แฟร์ตรงนั้นทำให้เกิดความสนใจทั่วโลกผมก็เอามาเล่าซึ่งมันไม่แฟร์กับผู้หญิงจริงหลายอย่างหลายครั้งบางทีเสรีเกินไปจนทำให้ไปคุกคามสิทธิ์ของผู้หญิง คือผมไม่ได้ว่าไม่เห็นด้วยเรื่องของ LGBTQ นะผมสนับสนุนมากเสรีภาพแต่คือต้องไม่ไปคุกคามสิทธิ์ของคนอื่นหมายถึงไปคุกคามสิทธิ์ผู้หญิงหรือแม้แต่เรื่องของการใช้คำทางเพศเดี๋ยวจะไปต่อเรื่องของคำทางเพศที่ทรัมป์ระบุว่ามีแค่เพศชายเพศหญิงและสุดท้ายผลตรวจออกมาน่าจะ 1-2 เดือนให้หลังนั่นแหละผลตรวจออกมาพบว่าเพศกำเนิดคือผู้ชายนั่นแหละเป็นผู้ชายแล้วก็อาจจะไปกินฮอร์โมนอะไรหรือเปล่าทำให้มีความเป็นผู้หญิงเพราะว่าโครงหน้าอะไรคนก็มองว่าเป็นผู้ชายนี่แหละผู้หญิงเสียเปรียบใช้สิทธิ์ผู้หญิงผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ซีเรียสก็คือได้ก็ถือว่าคุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมีผู้หญิงที่โอเคกับเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้รู้สึกคุกคามแต่ผู้หญิงบางคนดันรู้สึกคุกคามอย่างนักเขียนบทแฮร์รี่พอตเตอร์อันนั้นก็ออกมา พูดเรื่องนี้เยอะเรียกร้องเรื่องนี้เยอะเรื่องตอนที่อีมานเคลิฟดังเนี่ยเขาก็ออกมาเรียกร้องซึ่งก็มีคนสนับสนุนด้วยเยอะนะเพราะมองว่าเป็นการแบบอะไรอะไรก็ต้องใช้สิทธิ์แต่ของผู้หญิงอย่างเดียวนั่นแหละตรงนั้นอาจจะทำให้หลายคนเริ่มคิดไม่แม้แต่ผู้หญิงคิดผู้ชายก็คิดผมก็มองว่าอันนี้คือการแบบไปใช้สิทธิ์ผู้หญิงมากเกินการแข่งกีฬาเนี่ยแรงผู้ชายมากกว่าผู้หญิงมันก็ไม่ควรไปแบบนั้นผู้หญิงจะเสียเปรียบแล้วคุณแข่งยังไงคุณก็ชนะอาจจะมีแพ้บ้างแต่คุณแพ้ก็ต้องแพ้ให้กับผู้หญิงที่เขาฝึกหนักมากจริงๆ แต่เดิมทีได้เปรียบไงทางกายภาพทางสรีระคุณได้เปรียบอยู่แล้วประมาณนั้น ส่วนหนึ่งทำให้หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าการปล่อยให้เสรีเกินไปก็ไม่โอเคทีนี้ก็โยงมาถึงเรื่องของสหรัฐที่ในยุคทรัมป์เนี่ยก็ประกาศว่าในสหรัฐเนี่ยจะใช้แค่คำว่าเพศชายกับเพศหญิง ทีนี้คุณสนธิก็ไปพูดแซะคุณแซนว่าคุณแซนคุณจะไปอเมริกาเนี่ยไปไม่ได้นะลองดูสิ ในประเทศเขาเนี่ยมีแต่เพศชายกับเพศหญิงอะไรทรงๆนั้นคือผมไม่รู้คุณสนธิจะสื่ออะไร จะสื่อว่าไปสหรัฐไม่ได้เพราะสหรัฐเขาไม่ต้อนรับเพศที่3หรือเปล่า หรือยังไงซึ่งความจริงไม่ใช่นะทุกเพศ เนี่ยทุกเชื้อชาติถ้าไปอย่างถูกกฎหมายคุณสามารถไปอยู่ในสหรัฐได้อย่างเสรี ไอ้ที่เขาบอกว่าเพศชายกับเพศหญิงไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีแค่2เพศแต่เขาหมายถึงว่าระบุเพศเวลาคุณระบุเพศคุณระบุชายกับหญิง แต่ก่อนจะมี X กากบาทก็คือไม่ระบุเพศหรืออาจจะบอกว่าตัวเองเป็นเพศที่3นะก็จะเป็นกากบาทแต่หลังจากยุคทรัมป์ก็ประกาศว่าให้เขียนเลยเพศกำเนิดคือชายก็คือชายหญิงก็คือหญิงถ้าคุณเกิดมาเป็นชายก็คือใช้ชายเกิดมาเป็นหญิงก็คือใช้หญิงก็คือตามเพศกำเนิดนั่นแหละแล้วก็จะไม่ใช้คำว่า gender จะใช้คำว่า sex แทนถ้า gender ก็คือเหมือนเพศสภาพตามสภาพเนี่ยคืออะไรแต่ถ้า sex ก็คือเพศกำเนิดเกิดมาเป็นยังไงก็คือเป็นแบบนั้นเนี่ยสหรัฐจะใช้ระบบนี้ว่าเกิดมาเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้น ซึ่งส่วนตัวผมเห็นด้วยขอแค่ไม่ไปละเมิดสิทธิ์ไปห้ามเขาอะไรเงี้ยไม่ได้ไปห้ามให้เขามีเสรีภาพคุณแซนสามารถไปสหรัฐอเมริกาได้ปกติ เพียงแต่เวลาระบุก็ต้องระบุเป็นชายซึ่งผมเห็นด้วยมองว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าในเมื่อเราทุกคน เนี่ยเรียกร้องให้คนอื่นต้องยอมรับในตัวเราเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับในตัวเองก่อนว่าตัวเองคืออะไรก็เขียนไปเลยว่าเรากำเนิดเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราก็เลยอยากเป็นแบบนี้มันก็โอเคก็อธิบายได้ไม่ใช่ปัญหาผมมองไม่ใช่การละเมิดสิทธิ์มันคือการยอมรับตัวตนในธรรมชาติของเราแล้วที่สำคัญคือก็จะมีผู้ชายอีกหลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงแท้หรือไม่ใช่ผู้หญิงแท้ตั้งแต่แรกหมายถึงตามกำเนิดมันสำคัญมากคือมีรสนิยมแบบนั้นแต่ฉันไม่ได้มีรสนิยมที่ว่าเกิดมาเป็นเพศเดียวกับฉันแล้วก็ค่อยเป็นผู้หญิงแล้วแต่คนแต่บางคนจะเป็นแบบนี้คือถ้าเขาเจอคนที่ซื่อสัตย์พูดตรงๆว่าเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วค่อยมาเป็นแบบนี้ก็โอเคมันก็เข้ากันได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาเจอคนที่โกหกเขาล่ะว่าเป็นผู้หญิงเลย แล้ว เกิดมีอะไรขึ้นมาแล้วมารู้ภายหลังเขาจะรู้สึกแย่มากอะไรทรงๆนั้น มีคนที่พูดตรงๆก็มีคนที่ไม่พูดตรงๆก็มี มันจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นก็ถ้าอิงตามกำเนิดมันก็จบ จากกำเนิดคืออะไรธรรมชาติให้มาเป็นแบบไหนแล้วค่อยแปลง ก็จะเจอคนที่ถูกใจไงคนที่ถูกใจเหมือนกันคนที่ชอบเหมือนกันก็โอเคมันก็จบแล้วคุณเศรษฐาก็ใช้โอกาสนี้ไปแซะสหรัฐโอกาสที่ไทยเนี่ยแต่งงานเพศเดียวกันได้แล้วทรงๆนั้นไปแซะว่าเนี่ยไทยเนี่ยมีแต่เปลี่ยนให้มันดีขึ้นสหรัฐเนี่ยดูเปลี่ยนให้มันเก่าลงทรงๆนั้นไม่ใช่มันคนละเรื่องไทยแต่งงานเพศเดียวกันได้แต่สหรัฐแต่งงานเพศเดียวกันได้ตั้งแต่ปี 2015 ตามคำตัดสินของศาลสูงสุดเนี่ยมองว่าการที่ไปบังคับว่าห้ามแต่งงานเพศเดียวกันมันคือขัดต่อรัฐธรรมนูญสหรัฐ ทำให้เป็นเสรีภาพตั้งแต่ปี 2015 สหรัฐทำได้นะแต่งงานเพศเดียวกันได้ไม่ใช่ว่าแบบอะไรเสรีภาพไม่เสรีภาพส่วนการใช้คำนำหน้าแค่นั้น แบบระบุก็คือชายหรือหญิงแค่นั้นจะไม่มีระบุว่า X กากบาทเพราะฉะนั้นจำไว้นะไม่ใช่อย่างที่เขาบิดกันนะคนไทยที่เป็นเพศที่3ไม่ว่าเพศไหนก็ตามสามารถเดินทางเข้าสหรัฐได้อย่างปกติอย่างแข็งแรงอย่างไม่โดนกีดกัน